สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวพัดลมตัวนี้นะครับ เป็นพัดลม usb นะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ด้านนี้เขาก็ประมาณสัก แปดเซนได้นะครับ กว้าง สิบหก เซนนะครับ กว้าง สิบหก เซนนะครับ ตัวนี้ความหนาก็จะอยู่ที่ แปด เซนนะครับ น้ำหนักเบาครับตัวนี้นะครับ การใช้งานเนี่ย ลองดูแล้วก็ใช้เสียบสายเข้ากับ usb นะครับ ถ้าใช้ในห้องแอร์ก็จะเย็นสบายหน่อยนะครับ เหมือนไปช่วยเร่งแอร์ให้มันมีลมพัดเย็นขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งให้มันสูงขึ้นได้นี่นะครับ วิธีการอ้านะครับ เขาก็จะมีขาอยู่ด้านในด้วยนะครับ สามารถตั้งยกขึ้นมาได้นะครับ นี่ เสร็จแล้วก็เป็นจะเป็นทรงนี้นี่นะครับ ก็จะมีขานะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับนี่ยาวสูงขึ้นไปได้อีกนะครับ รวมๆแล้วตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ฐาน ฐานยันหัวก็เนี่ยประมาณ สามสิบหก เซนนะครับ นี่วัดกันตรงนี้เลย นี่นะครับ เกือบ สี่สิบ เซนนะครับ เกือบ สี่สิบ เซนนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็มีนี่ สวิตช์มี สามเบอร์นะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆอยากเห็นกำลังของลมไหมครับ ตัวนี้เนี่ยผมชาร์จไว้ประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ชาร์จไฟก็จะมีที่เสียบชาร์จสาย usb ด้านนี้นะครับ เสียบชาร์จไว้นะครับ แล้วเขาก็จะมีสาย usb ตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ แต่เส้นมันสั้นๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ใช้สายชาร์จโทรศัพท์มาเสียบแทนนะครับ ตัวนี้เนี่ยกำลังลมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูหน้าตาก็อ่ะอันนี้คือเปิดเบอร์หนึ่งนะครับ เปิดเบอร์หนึ่งให้ดูกันนะครับ นี่เบอร์สองก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เบอร์สาม ก็ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราชาร์จไว้เนี่ยประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ข้างในมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ในนี้เขาก็จะมีสองสีให้เลือกนะครับ มีสีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีสองแบบนะครับ นี่ ปรับให้มันสั้นลงก็ได้นะครับ มีสองแบบก็คือแบบมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แล้วก็อีกแบบไม่มีแบตเตอรี่ ใช้เสียบสายชาร์จได้อย่างเดียว นะครับ แต่ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จได้ เดินพกพาไปไหนได้ ไปเล่นกีฬากีฬานะครับ ไปเล่นกีฬาก็พกติดตัวไป เวลาเหนื่อยๆก็เอามาเป่า ก็สดชื่นดีนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งนี่เปิด เบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าเบอร์สามก็น่าจะได้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ราคาตัวนี้นะครับซื้ออยู่ที่ Shopee นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาสักหกสิบ หกสิบกว่าบาทได้มั้งครับ นะครับ ราคาไม่ค่อย ไม่แพงมาก เดี๋ยวผมจะ ให้ดู ว่าลมก็แรง แรงบ้างไหม นะครับ เป่ากระดาษ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เปิด เปิดเบอร์หนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง ลมเขาก็จะ ถือว่าเบาอะครับ นี่ ถุงก๊อบแก๊บ ก็ สามารถเป่าถุงก๊อบแก๊บได้นะครับ อันนี้เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สามนี่ ถือว่าลม ลมไม่แรงนะครับ ลมเรื่อยๆ สบายๆ สำหรับ ใช้ในห้องแอร์นะครับ นั่งทำงานนั่งหน้าคอมนะครับ เปิดแอร์แล้วก็ ต่อสาย usb เข้าไปนะครับ เพิ่มพลังแอร์ให้มัน เย็นชัดขึ้นนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อซูเปอร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อใช้ก็ ลองพิจารณาดูครับ ความตามความเหมาะสมว่าเราต้องการลมแรงลมเบาแค่ไหนนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ เป็นลมกำลังลม เรื่อยๆ สบายๆนะครับ พัดไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย เพียงแต่ให้ลมเย็นผ่อนคลายเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นี่ก็สมกับราคาเขาครับ ราคาก็อยู่ที่ หกสิบ กว่าบาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็พกพาไปไหนนะครับก็ง่ายนี่ครับ พับเก็บ นี่เขามีข้อนะครับ พับเก็บได้สบายๆ หรือเอาใส่รถไว้นะครับ เวลาไปจอดรถจอดตากแดดที่ไหนเนี่ยนะครับ ขึ้นรถมาร้อนๆ เราก็เปิดตัวนี้ไล่ลมช่วยด้วยนะครับ ก่อนที่แอร์เราจะทำงานหนักก็มีพัดลมนี้ช่วยเป่าไล่ลมร้อนออกไปนะครับ ยังไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะมารีวิวนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันใหม่นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ